สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ วันนี้ก็ตอนเย็นนะคะ ช้างก็กลับบ้านแล้วนะคะ ทยอยเดินมานู่นเห็นไหมคะพลายออมสินเดินมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพามาดูสระน้ำมรกตนะคะ ซึ่งเป็นสระน้ำที่เขียวสวยมากนะคะ นี่นะคะ สระน้ำมรกต นี่นี่นะคะ สวยมากนะคะ เขียวมรกตจริงๆนะคะ ดูนะคะท่านผู้ชมท่านมาดูกับตาหรือดูด้วยตัวจริงนี่จะสวยใสเขียว สมกับที่เป็น สระน้ำมรกตจริงๆนะคะ นี่นะคะ ทางนู้นก็จะเป็น ท้องทุ่งนานะคะท้องทุ่งนาป่ากว้างนะคะ นี่นะคะ ท้องทุ่งนาบ้านเรานะคะ ช่วงนี้ก็เขียวขจีเต็มไปด้วยข้าวปลาอาหารสมบูรณ์นะคะฝนตกติดต่อกันสองวันเลยนะคะ อืมสมบูรณ์มากนะคะ นี่นะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ ยายนวลก็กลับมาเหมือนกันนะคะยายนวลก็กำลังเดินมากับ พวกเขานะคะอืมเพื่อนเพื่อนช้างหลายเชือกเลยนะคะ มาดูฝั่งนี้นะคะ แม่ควานจะให้ ชมดู ต้นข้าวนะคะที่กำลังสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ พลายออมสินได้ที่หนึ่งเขาเลยไปแล้วนะคะนู่น นี่นะคะ นี่นะคะนี่นะคะท้องทุ่งนาอันเขียวขจีนะคะ นี่ทางนู้นก็จะมีชาวไร่ชาวนา เอา หวานเอา หญ้าข้าวบ้าง เอาหญ้าออกจากข้าวบ้าง แล้วก็ซ่อมซ่อมข้าวซ่อมนาบ้างนะคะซ่อมข้าวนะคะอันไหนที่มันสึกหรอที่มันไม่เต็มนะคะ นี่นะคะข้าวปลาอาหารฝนตกสองวันน้ำเต็มเลยนะคะ ท่านผู้ชมแม่แม่ เอฟ ซี นะคะช่วงนี้ฝนตกอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะไปแล้งช่วงไหนนะคะ นี่นะคะ นี่นี่ นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะถ่ายให้ดูนะคะ ไวๆมาแล้วนะคะนู่นเป็นขบวนเป็นโขลงมาเลยนะคะ มาแล้วมาแล้ว อืม ตาก้อนทองมาเลยนะคะอืม ตาก้อนทอง ก้อนทองคือชื่อช้างนะคะนี่มาที่สอง ถัดจากออมสินนะคะ นี่นะคะสวยงามมากนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะ กลับบ้านนะคะตอนเย็นๆนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ท่านช่วยเหลืออาหารเยอะแยะแล้วก็รับประทานกันก็พากันกลับบ้านนะคะเพราะช่วงนี้จะกลับตอนเย็นมากไม่ได้นะคะเพราะกลัวฝนตกนะคะนี่นะคะช่วงนี้จะเก็บจะกลับเย็นมากไม่ได้นะคะ นู่นตาก้อนทองเร็วจังเลย นี่นะคะบรรยากาศสวยงามมากนะคะตอนเย็นๆนะคะ ดูตะวันนะคะนี่ตะวันนะคะ นี่นะคะอืม นี่นะคะท้องทุ่งนานะคะนี่นะคะมาแล้วนะคะ เป็นโขลงเลยนะคะเออถัดมาก็เป็นยายนวลนะคะโอ้โหยายนวลวันนี้ได้ที่สามเลยนะคะ อืมนี่นะคะ นี่นะคะสวยงามมากนะคะเป็นโขลงเป็นกระบวนมาเลยนะคะ นี่นะคะดูนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นขบวนมาแล้วบรรยากาศตอนเย็นๆช้างเดินกลับบ้านนะคะ นี่ สมัยก่อนก็จะห่อข้าว จะห่อข้าวไปรับประทานจะเลี้ยงอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะฝั่งฟากแม่น้ำมูลน้ำชีนะคะนี่ยายนวลของเรานะคะ ยายนวลเดินมาแล้วยายนวล ยายนวล น้องขวัญ แล้วก็น้องดอกแก้วนะคะเดินติดตามมานะคะ น้องวันนิสานะคะ น้องวันนิสานะคะ แม่พรค่ะช่องแม่พรค่ะ นี่ควานช้างเขาแซวแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะเป็นขบวนเลยนะคะ นี่นะคะนี่ นี่นะคะ อืม นะคะ โอ้สุดท้ายก็ยายนะคะยายบัวทองโอ้ยายโทษทีค่ะยายยายบัวลอยแล้วก็ยายทองคูณนะคะ คุณยายนี่แกก็จะเดินช้าหน่อยนะคะ นี่ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้า
โอเค
จ้าช่วยช่วยกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะพ่อควานจ้า จ้า
ครับผม
จ้า นี่นะคะเดินเป็นขบวนสวยงามมากนะคะตอนเย็นๆนะคะ ตอนกลับบ้านกันนะคะ นี่นะคะนี่เดี๋ยวแม่ควานจะเดินตามแป๊บหนึ่งนะคะ อืมนี่นะคะ นี่นะคะแม่ควานเดินตามแป๊บหนึ่งนะคะ จอดรถไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ อืมจะเป็นสวยงามมากหาดูได้ยากนะคะ นี่เป็นช้างตกงานล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีงานทำเลยอาศัย แม่แม่ เอฟ ซี ผู้มีความเมตตานี่แหละค่ะ อืมที่เราได้อยู่ได้กินได้อาหารช้างทั้งอาหารคนทุกวันนี้นะคะ นี่ค่ะ อืม นี่นะคะ นี่นะคะ ความจำก็น้อยนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดใช้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ